เอาล่ะอีฉันพร้อมที่จะมีผัวรวยแล้ว
Souls.
หุยหุยขอจับหน่อยได้ไหม
ถ้าเดินไปเจอผู้ชายเดินไง เฮ้ย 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 เจอผู้เก้งมา
ลานบ่อยนะมึงไงสัตว์
หัวขาด
สเปคเลยอ่ะ
No, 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 no.
I love you.
No, thank you.
Your team destroyed a tower.
โอ้ยเจ็บ
หุย
หล่อมากเลยอ่ะ เข้ามาเลยค่ะ
อ้าว คนแรกนี่หว่า
อืมไม่ผ่านค่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออเออป้าดสเต็กเลยอ่ะโอ้ย
Double kill. He has been defeated.
メイドインヘブン。
Enemy bloodbath. An ally has been defeated.
Easy. ไปไหนครับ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 
ฉันจะไม่ทนอีกแล้ว
スレイブアロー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 
ตบกูยังลูก
Nope, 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 nope.
What is going on?
Bruh, bruh, bruh.
Legendary! You have been defeated.
They can't handle this.
อย่ามายุ่งกับหนูนะ
คิดว่าหนีกูพ้นเหรอ
รับไปซะ
ไม่นะ
Bruh.
An ally has been defeated.
อ่า สวัสดีผมชื่อลาวิวนะ
แม่บอกเจอผู้ชายหล่อให้แกล้งตาย
มึงยิงหรือยัง
กูยิงไปแล้ว
มันเป็นไงบ้าง
กลับมาเดี๋ยวนี้
Pursue the enemy. Prepare for the battle.
แบทแมนจะไม่ทำร้ายหญิงไร้ทางสู้ ระยะทาง
Your team has destroyed a tower.
何？
Defeated.
On my way.
Blood.
You have
หายตัว
Hey.
สเปคเลยอะ
No.
โอ้ยวิ่งดิครับรออะไรอะ
เรื่องยนสุดท้าย
Don't move. They're not onto us yet.
สวัสดีค่ะ
โอ้ยโดนอะไรดูไม่ทัน
เพื่อนบอกว่าทำตัวให้มันมีค่า หนูก็เลยเริ่มต้นที่พันห้าพี่ว่าแพงไปหรือเปล่าคะ
หัวขาด Onslaught. An enemy has been
ผู้หญิงอ่ะก็เหมือนรองเท้าแตะถ้าเธอกระแดะแล้วเท้าแตะตบปาก
โอ้
เจ้าหลอกลวงข่อย คันโมหักกระบอกกันแต่ที่แรก
มันอะไรอ่ะใส่ชุดอะไรมา แล้วมึงอ่ะมันอะไรมึงใส่อะไรมาไหน
Enemy has been defeated. You have been defeated.
ดูปังเนชานะคะ
Let's do this.
Hey, hey, chill, chill.